มนุษย์จะบำรุงชีวิตด้วยอาหารสิ่งเดียวหามิได้ แต่บำรุงด้วยพระวจนะทุกคำซึ่งออกมาจากพระโอษฐ์ของพระเจ้า
พระคำคือชีวิต
ต่อจากนี้ไปขอเชิญท่านรับฟังรายการพระคัมภีร์ทางอากาศ
รายการนี้จัดเสนอโดยผู้ประกาศข่าวประเสริฐตอนที่แล้วเราอ่านและศึกษาในพระธรรมอิสยาห์บทที่ 13 บทที่ 13 ก็เป็น ครุวาทเกี่ยวกับบาบิโลนบทที่ 13 ถึงบทที่ 22 ครับเหตุการณ์นี้เปลี่ยนไปจากบทที่ผ่านมานะครับตั้งแต่บทที่ 13 ถึงบทที่ 22 นี้เป็นครุวาทของ 9 ชาติข้างเคียงประเทศอิสราเอล เราสามารถใช้คำว่าการพิพากษาแทนที่คำว่าครุวาทได้และได้ความหมายที่ถูกต้องเท่ากันครับครุวาทเกี่ยวกับบาบิโลนคือตอนที่ท่านอิสยาห์พยากรณ์นะครับตอนนั้นบาบิโลน น่าคิดครับบาบิโลนนี่ น่าสนใจ เพราะว่าในสมัยของอิสยาห์บาบิโลนเป็นสถานที่ที่ไม่มีความสำคัญครับ บาบิโลนกลายเป็นมหาอำนาจ ของโลกในเวลา100ปีต่อมาน่าสนใจนะครับ และพระเจ้าประกาศการพิพากษาเหนือบาบิโลนก่อนที่จะมีประเทศซะอีกตรงนี้ครับบทที่13บทนี้เราจะเห็นการลงโทษบาบิโลนในวันแห่งองค์พระผู้เป็นเจ้าผมเชื่อว่านี่เป็นการมองไปข้างหน้าถึงยุคการทนทุกข์ใหญ่สู่การสำเร็จสุดท้ายของคำพยากรณ์นี้ครับการลงโทษบาบิโลนในวันแห่งองค์พระผู้เป็นเจ้าอิสยาห์บทที่13ข้อ1บอกว่าครุวาทเกี่ยวกับบาบิโลนตามซึ่งอิสยาห์บุตรชายของอามอสได้เห็น บทที่13และบทที่14บอกถึงเมืองบาบิโลน บาบิโลนในประวัติศาสตร์จริงๆครับกลายเป็นเมืองที่ยิ่งใหญ่เมืองหนึ่งในโลกสมัยโบราณ อันที่จริงครับบาบิโลนกลายเป็นมหาอำนาจแรกของโลกและก็ได้รับการยอมรับเช่นนั้นในคำพยากรณ์ของดาเนียลกษัตริย์บาบิโลนชื่อเนบูคัดเนสซาร์ก็เป็นศีรษะทองคำของบาบิโลน พระองค์เป็นกษัตริย์ของมหาอำนาจแรกของโลกครับเมืองบาบิโลนจะถูกสร้างขึ้นใหม่ในอนาคต บาบิโลนเป็นสัญลักษณ์ของการรวมตัวกันต่อสู้กับพระเจ้าครับซึ่งเริ่มต้นที่หอบาเบล และก็จะสิ้นสุดในพระธรรมวิวรณ์บทที่17และ18ซึ่งเราจะเห็นบาบิโลนด้านศาสนาและก็บาบิโลนด้านการเมืองการปกครองโลก ระหว่างช่วงการทนทุกข์ใหญ่บาบิโลนจะตกต่ำโดยการพิพากษาใหญ่จากพระเจ้า นี่ก็คงจะเป็นที่กล่าวถึงเป็นครั้งแรกในพระคัมภีร์ข้อ3บอกว่าตัวเราเองได้บัญชาแก่ผู้ที่เลือกสรรของเราได้เกณฑ์ชายฉกรรจ์ของเราให้จัดการตามความโกรธของเราคือผู้ที่เต้นโลดอย่างภูมิใจของเรา ข้อนี้มีคำว่าผู้เลือกสรร นะครับมีคำว่าผู้เลือกสรรที่ เป็นข้อสังเกตนะครับคำนี้คือผู้เลือกสรรนี้หมายถึงการแยกตัวออกมาเพื่อใช้โดยบุคคลหนึ่ง พระเจ้าตรัสว่าได้เกณฑ์ชายฉกรรจ์ของเรา ในข้อ 3นี้นะครับให้จัดการตามความโกรธของเราพระเจ้าจะเลือกหรือว่ายกบาบิโลนขึ้นเพื่อจุดประสงค์เฉพาะ พระองค์ทำสิ่งเดียวกันนี้ครับกับ ประเทศอัสซีเรีย ในพระธรรมอิสยาห์บทที่10ข้อ5ครับพระองค์ตรัสผ่านผู้เผยพระวจนะอิสยาห์ว่าอัสซีเรียผู้เป็นตะบองแห่งความกริ้วของเราและเป็นไม้พลองแห่งความเกรี้ยวกราดของเราครับพระองค์ใช้อัสซีเรียเพื่อลงโทษชนชาติของพระองค์คืออิสราเอลแล้วก็พิพากษาอัสซีเรียนี่คือสิ่งที่พระองค์จะกระทำกับบาบิโลน ทุกสิ่งสามารถได้รับการเลือกสรรถ้ามันถูกแยกออกมาเพื่อพระเจ้า อัสซีเรียและบาบิโลนต่างถูกแยกออกมาเพื่อลงโทษอิสราเอลพวกเขาเป็นเครื่องมือในพระหัตถ์ของพระองค์ คือเพื่อพระประสงค์ที่เฉพาะ ข้อ4บอกว่า ฟังสิเสียงอึงอนบนภูเขา ดังเสียงมวลชนมหึมา ฟังสิเสียงอึงคนึงของราชอาณาจักรทั้งหลายของบรรดาประชาชาติที่รวมเข้าด้วยกัน พระเจ้าจอมโยธากำลังระดมพลเพื่อสงคราม บาบิโลนจะมาต่อสู้กับอาณาจักรใต้คือยูดาห์ เหมือนกับอัสซีเรียได้ทำกับอาณาจักรเหนือคืออิสราเอล อาณาจักรเหนือคืออิสราเอลนี้ก็มีอยู่10เผ่า บาบิโลนจะมาต่อสู้กับอาณาจักรใต้คือยูดาห์ครับแล้วก็จับพวกเขาไปเป็นเชลย ข้อ5เขาทั้งหลายมาจากแผ่นดินอันไกลจากสุดปลายฟ้าสวรรค์ พระเจ้าและอาวุธแห่งพระพิโรธของพระองค์เพื่อจะทำลายแผ่นดินโลกทั้งสิ้น คนบาบิโลนจะเป็นอาวุธแห่งพระพิโรธของพระองค์ข้อ6จงพิราบร่ำไห้สิเพราะวันแห่งพระเจ้ามาใกล้แล้ววันนั้นจะมาเป็นการทำลายจากผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์คำพยากรณ์นี้มองเลยเหตุการณ์ในปัจจุบัน ไปยังการทนทุกข์ใหญ่ในอนาคตครับข้อ7ถึงข้อ9บอกว่า เพราะฉะนั้น ทุกๆมือก็จะอ่อนเปลี้ยและจิตใจของทุกคนก็จะละลายไปและเขาทั้งหลายจะตกใจกลัวความเจ็บและความปวดจะเกาะเขา เขาจะทุรนทุรายดังหญิงกำลังคลอดบุตรเขาจะมองตากันอย่างตกตะลึงหน้าของเขาแดงเป็นแสงไฟ ดูเถิดวันของพระเจ้าจะมาดุร้ายด้วยความพิโรธและความโกรธอันเกรี้ยวกราดที่จะกระทำให้แผ่นดินโลกเป็นที่ร้างเปล่า และเพื่อจะทำลายคนบาปของโลกเสียจากโลก ในช่วง การทนทุกข์ใหญ่ครับพระเจ้าจะใช้ประเทศมหาอำนาจอีกครั้ง อาจจะเป็นบาบิโลน เพื่อลงโทษคนเหล่านี้อย่างที่พระองค์ได้กระทำในอดีต การทุกข์ยากคือเวลาของความเจ็บครรภ์ ผู้ชายเจ็บครรภ์วันแห่งองค์พระผู้เป็นเจ้าจะเริ่มต้นด้วยเวลาแห่งการเจ็บครรภ์ นี่ก็บอกว่ามันคือการทนทุกข์ใหญ่ครับ ข้อ 10 เพราะดวงดาวแห่งฟ้าสวรรค์และหมู่ดาวในนั้นจะไม่ทอแสงของมัน ดวงอาทิตย์ ก็จะมืดเมื่อเวลาขึ้น และดวงจันทร์จะไม่ส่องแสงของมันองค์พระคริสต์ก็พยากรณ์อย่างนี้ครับในพระธรรมมัทธิวบทที่24ข้อ29แต่พอสิ้นความทุกข์ลำบากแห่งวันเหล่านั้นแล้วดวงอาทิตย์จะมืดไปและดวงจันทร์จะไม่ส่องแสงดวงดาวทั้งปวงจะตกจากฟ้าและบรรดาสิ่งที่มีอำนาจในท้องฟ้าจะสะเทือนสถาน พระธรรมวิวรณ์บทที่8ข้อ12ก็บอกเราว่าเมื่อทูตสวรรค์องค์ที่4เป่าแตรขึ้น ดวงอาทิตย์ก็ถูกทำลายไป1ใน3ส่วน ดวงจันทร์และดวงดาวทั้งหลายก็เช่นเดียวกันจึงมืดไป1ใน3ส่วน กลางวันก็ไม่สว่างเสีย1ใน3ส่วนและกลางคืนก็เช่นเดียวกับกลางวันข้อ11เราจะลงโทษโลกเพราะความชั่วร้ายและคนอธรรมเพราะความบาปผิดของเขา เราจะกระทำให้ความเย่อหยิ่งของคนจองหองสิ้นสุดและปราบความยโสของคนโหดร้ายเราจะลงโทษเพราะความชั่วร้าย เรากำลังอยู่ในโลกที่ ไปสู่การพิพากษาของพระเจ้าครับข้อ 12เราจะกระทำให้หาคนยากเสียยิ่งกว่าหาทองคำนพคุณ และหามนุษย์ได้ยากยิ่งกว่าหาทองคำแห่งโอฟี เมื่อครั้งที่องค์พระคริสต์สิ้นพระชนม์นะครับเพื่อ มนุษย์โลกบนไม้กางเขนนะครับนั่นก็เพิ่มคุณค่าให้กับเราทุกคนในพระธรรมอิสยาห์บทที่13ข้อ13ถึง16ก็บอกเราต่อไปว่าการทุกข์ยากนี้จะเป็นเวลาของการทำลายล้างระดับโลก เมื่ออะไรครับไม่มีมนุษย์ที่จะอยู่รอดได้ เป็นแต่ว่าพระเจ้าจะคุ้มครองคนที่เหลืออยู่เพื่อพระองค์นะครับ ข้อ17บอกว่าดูเถิด เรากำลังรบเร้าให้ชาวมีเดียมาสู้เขาผู้ซึ่งไม่เอาใจใส่ในเรื่องเงิน และไม่ใยดีในเรื่องทองคำครับมี ชาวมีเดียครับคนมีเดียคือใครครับ มีเดียและเปอร์เซียกลายเป็นประเทศคู่และอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ซึ่งปราบบาบิโลน ท่านผู้พยากรณ์อิสยาห์บอกถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นในไม่ช้าครับท่านบอกถึงชาวมีเดียผู้ที่จะทำลายบาบิโลน ข้อ19ครับ และบาบิโลนซึ่งโอ่อ่าในบรรดาราชอาณาจักรเมืองที่สง่าและเป็นที่ภูมิใจของชาวเคลเดียจะเป็นดังเมืองโซโดมและเมืองโกมราเมื่อพระเจ้าทรงคว่ำมันเสียนั้น คำพยากรณ์นี้สำเร็จไปแล้วครับ บาบิโลนเป็นอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่มีมาในโลก จักรวรรดิมาคาโดเนียยิ่งใหญ่ครับจักรวรรดิอียิปต์ยิ่งใหญ่รวมทั้งจักรวรรดิโรมันด้วย ครั้งหนึ่งอังกฤษ ก็นับว่าเป็นประเทศที่ยิ่งใหญ่ แต่ถ้าจะเทียบ ก็ เทียบกับบาบิโลนไม่ได้นะครับพระคำของพระเจ้าเรียกว่าเมืองที่สง่าและเป็นที่ภูมิใจของชาวเคลเดีย พระเจ้าคว่ำ ความสง่านี้เหมือนกับที่พระองค์คว่ำเมืองโซโดมและเมืองโกมราเพียงแต่ ดูที่ซากของบาบิโลนในทุกวันนี้ครับที่เรียกว่า บาบิโลนโบราณก็รู้ว่าสิ่งนี้เกิดขึ้นจริงแล้ว มันเป็นเมืองที่ยิ่งใหญ่ซึ่งไม่เคยถูกสร้างใหม่ เมืองยิ่งใหญ่อื่นๆครับถูกสร้างใหม่โดยเฉพาะอย่างยิ่งกรุงเยรูซาเล็ม โรมได้ถูกทำลายแล้วก็สร้างขึ้นใหม่ เมืองต่างๆในประเทศเยอรมันนะครับที่ถูกระเบิดเมื่อสมัยสงครามโลกครั้งที่สองครับพินาศราบไปหมดก็ถูกสร้างใหม่ อย่างเมืองแฟรงก์เฟิร์ตราบตอนที่ถูกระเบิดก็สร้างใหม่ แต่ว่าบาบิโลนครับไม่ได้ฟื้นขึ้นมาพระเจ้าตรัสว่ามันจะไม่มีผู้คนอาศัยอีก นี่ก็เป็นความจริงที่บาบิโลนจะถูกสร้างขึ้นใหม่ในอนาคตแต่ไม่ใช่ที่จุดเมืองโบราณเดิมมันจะถูกสร้างขึ้นในที่ใหม่ บาบิโลนหมายถึงความสับสน และบาบิโลนในอนาคตจะเป็นศูนย์กลางใหญ่ของการค้าศูนย์กลางใหญ่ของศาสนาศูนย์กลางใหญ่ของการเมืองศูนย์กลางของอำนาจและศูนย์กลางของการศึกษาของโลกอีกครั้งหนึ่งครับข้อ20บอกว่าจะไม่มีใครเข้าอยู่ในบาบิโลนหรืออาศัยอยู่ตลอดทั่ว หรืออาศัยอยู่ตลอดทุกชั่วชาติพันธุ์คนอาหรับจะไม่กางเต็นท์ของเขาที่นั่นไม่มีผู้เลี้ยงแกะที่จะให้แกะของเขานอนลงที่นั่นบาบิโลนจะถูกทำลายและยังปรากฏในวันสุดท้ายเป็นเมืองจริงๆอีกครั้งหนึ่งได้อย่างไรที่ตั้งของ บาบิโลนโบราณ ก็คือระยะ 7-9 ไมล์จากแม่น้ำยูเฟรติส แม่น้ำก็ไหลเป็นคลองผ่านเมืองบาบิโลนโบราณ จะไม่สร้างเมืองใหม่ ที่ดั้งเดิมนี้ครับ แต่ว่าบาบิโลนจะถูกสร้างใหม่ในอีกที่หนึ่งซากของเมืองบาบิโลนจะตั้งเป็นอนุสาวรีย์ของคำพยากรณ์ที่สำเร็จอย่างแม่นยำหลายคนในอดีตซึ่งได้ขุดค้นบาบิโลนครับได้บอกว่าพวกเขาไม่สามารถให้คนอาหรับอยู่ในค่ายข้างๆของซาก คนอาหรับมักจะออกไปนอกบริเวณและก็พักที่นั่นครับพวกเขางมงายและน่าสนใจว่าพระเจ้าตรัสว่าพวกเขาจะไม่กางเต็นท์ในบาบิโลนนี่ก็สำเร็จนะในข้อนี้นะ ข้อ21 22บอกว่าแต่สัตว์ป่าจะนอนลงที่นั่นและบ้านเรือนในนั้นจะเต็มไปด้วยนกทิดถือนกกระจอกเทศจะอาศัยอยู่ที่นั่น เมสปีศาจจะเต้นรำอยู่ที่นั่นหมาจิ้งจอกจะเห่าหอนอยู่ในป้อมปราสาทของเมืองนั้นและหมาป่าจะอยู่ในวังแสนสุขเวลาของเมืองนั้นก็ใกล้เข้ามา ใกล้เข้ามาแล้ว และวันเวลาของมันจะไม่ยืดให้ยาวไป สัตว์ป่าจะนอนลงที่นั่นนะครับก็มีการพบนะสิงโตเคยอาศัยอยู่ในซากนี้ครับ มีคำหนึ่งเมษปีศาจจะเต้นรำอยู่ที่นั่น ปีศาจจะเต้นรำในบาบิโลน ถ้า อยากไปงานเต้นรำของปีศาจนะให้ไปที่บาบิโลน บาบิโลนเป็นศูนย์กลางของการนับถือรูปเคารพในโลกโบราณ วิญญาณชั่วก็คงใช้สถานที่นี้ในการระดมกำลัง บาบิโลนในอนาคตจะกลายเป็นศูนย์กลางใหญ่ของโลก บุรุษแห่งบาป ผู้นำที่พระคัมภีร์เรียกว่ากษัตริย์ที่ดื้อรั้น ปฏิปักษ์ของพระคริสต์จะปกครองในที่นั้น มันจะถูกทำลายเหมือนกับบาบิโลนโบราณได้ถูกทำลายไป บาบิโลนเป็นอนุสรณ์ของความจริง ที่แม่นยำแห่งคำพยากรณ์ที่สำเร็จแล้วครับแล้วก็เป็นพยานถึงความจริงว่าพระเจ้าจะพิพากษาบาบิโลนในอนาคตด้วยครับจบบทที่13นะครับต่อไปอิสยาห์บทที่14หัวเรื่องหลัก สถาปนาอาณาจักรพันปีหลังความพินาศสุดท้ายของบาบิโลนต้นกำเนิดของความชั่วร้ายและการพิพากษาของและครูวาทของปาเลสไตน์บทนี้ก็ต่อเนื่องเรื่องครูวาทของบาบิโลนครับซึ่งเริ่มต้นในบทที่13ครูวาทของบาบิโลนก็คือการพิพากษาบาบิโลน บาบิโลนเป็นประเทศแรกในหลายประเทศซึ่งการพิพากษาของพระเจ้าจะตกมาถึง ทุกประเทศที่ถูกพิพากษาเกี่ยวข้องกับอิสราเอลในบางอย่าง ไม่ว่าจะเป็นภูมิศาสตร์ที่ใกล้ชิดกันหรือเกี่ยวข้องทางการเมืองนะครับใน บทที่14นี้ครับมีปัญหา ใหญ่มากหัวเรื่องหลักของตอนนี้คือต้นกำเนิดของความชั่วร้ายและการพิพากษาและการเอามันออกไปจากโลกนี้บทที่14นี้เริ่มด้วยความชื่นบานเพราะว่าการพิพากษาครั้งสุดท้ายของบาบิโลน อาณาจักรพันปีถูกสถาปนาขึ้นพร้อมกับความกลัวและอันตรายทั้งหมดก็ถูกนำออกไป ไม่มีศัตรูของพระเจ้าอยู่ด้วยการพิพากษาที่นี่และที่อื่นในหนังสือของอิสยาห์มีคำอธิบายถึงเหตุผลสำหรับสิ่งนี้ครับที่นี่เราจะเห็นแผนการและพระประสงค์ของพระเจ้าสำหรับโลกบทนี้เป็นการผสมระหว่างความสว่างและความมืดบทนี้เปลี่ยนจากความยินดีอย่างยิ่งของอาณาจักรสู่การลงโทษในนรก ซาตานและปัญหาของความชั่วร้ายปรากฏต่อหน้าเรามีตอนที่ยาวในเรื่องความพินาศสุดท้ายของบาบิโลนบทนี้ครับว่าด้วยเรื่องยิ่งใหญ่และการเปรียบเทียบรุนแรงสิ้นสุดลงด้วยการเพิ่มครุวาทของปาเลสไตน์ ซึ่งก็คงจะทำให้เกิดการสิ้นพระชนม์อย่างกระทันหัน ของกษัตริย์อาหัสนะครับใน2พงศกษัตริย์บทที่16ข้อ19ข้อ20การคืนสู่สภาพเดิมในอนาคตของอิสราเอลและสันติสุขของอาณาจักรพระธรรมอิสยาห์บทที่14ข้อ1บอกว่าพระเจ้าจะทรงมีเมตตาต่อยาโคบและจะทรงเลือกอิสราเอลอีกและจะตั้งเขาทั้งหลายไว้ในแผ่นดินของเขาคนต่างด้าวจะสมทบกับเขาและติดพันอยู่กับเชื้อสายของยาโคบข้อนี้ไปถึงวาระสุดท้ายพระเจ้าตรัสครั้งแล้วครั้งเล่าว่าชนชาติอิสราเอลจะได้กลับมายังแผ่นดิน ผมไม่คิดว่าคำเผยพระวจนะที่สำเร็จแล้วในเวลานี้ที่นั่นนะครับเมื่อพระเจ้านำพวกเขากลับมายังแผ่นดิน หลังจากสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่สองครับ อิสราเอลจะไม่มีปัญหาอะไรกับประเทศอื่นพวกเขาจะต้องหันกลับไปหารัสเซียหรือสหรัฐหรือว่าสหประชาชาติเพื่อขอความช่วยเหลือ พระคริสต์ก็จะปกครองที่นั่นมีคนมากมายที่บอกว่าพวกเขาเชื่อในการดลใจของคำที่บันทึกในพระคัมภีร์ แต่พวกเขาบอกว่านะครับตอนนี้ไม่มีความหมายตรงๆ เมื่อใครปฏิเสธความจริงนี้แล้วก็ข้อเท็จจริงว่าจริงๆแล้วมันมีความหมายตรงตามตัวอักษร ก็ปฏิเสธการดลใจของพระคัมภีร์พระเจ้าจะมีเมตตาต่อยาโคบและจะเลือกอิสราเอลอีกนะครับในข้อหนึ่งนี้พระองค์ตรัสบ่อย เกินกว่าที่ใครจะสามารถบอกได้ว่าผมยังไม่ค่อยเข้าใจหรือว่ามันหมายความอย่างอื่นตรัสบ่อยมากครับข้อ2ครับและชนชาติทั้งหลายจะรับเขาและนำเขาทั้งหลายมายังที่ของเขาและเชื้อสายของอิสราเอลจะมีกรรมสิทธิ์ในเขาเป็นทาสชายหญิงในแผ่นดินของพระเจ้าผู้ที่จับเขาเป็นเชลยจะถูกเขาจับเป็นเชลยและจะปกครองผู้ที่เคยบีบบังคับเขา อันนี้ยังไม่สำเร็จครับ ชนชาติทั้งหลายในข้อนี้คือคนต่างชาติคนต่างชาติจะส่งพวกเขากลับมาที่ปาเลสไตน์แต่จนถึงตอนนี้ครับคนต่างชาติได้ขัดขวางพวกเขา แม้แต่ประเทศอังกฤษก็ไม่ยอมให้คนยิวกลับประเทศหลังสงครามโลกครั้งที่สองนะครับแม้ว่าจะมีคำสั่งแต่ว่าพวกยิวก็ยังไป อยู่ที่นั่นเพราะว่าเขาไม่รู้จะไปไหนคนจำนวนมากได้เดินทางไปยังแผ่นดินนั้นเป็นตำนานของการทุกข์ยากอย่างแท้จริงประเทศรัสเซียก็ขัดขวางพวกยิวไม่ให้กลับสู่ประเทศ ประเทศอื่นก็ไม่ได้ใส่ใจ ตอนนี้ครับยิวทั่วโลกก็สนใจที่จะช่วยพี่น้องของพวกเขาให้กลับสู่ประเทศของตนนะที่ ตะวันออกกลางหรือว่าปาเลสไตน์แต่ว่าคนต่างชาติไม่ได้ช่วยพวกเขาผมคิดว่าเรายังไม่ได้เห็นข้อนี้สำเร็จคุณผู้ฟังครับรายการพระคัมภีร์ทางอากาศตอนนี้กำลังศึกษาพระธรรมอิสยาห์นะครับเป็นการพยากรณ์อยู่ในส่วนของพระคริสตธรรมคัมภีร์ภาคพันธสัญญาเดิมนะครับ สำหรับวันนี้ขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพร สวัสดีครับ
พระพักตร์พระเจ้า งามเมื่อได้มอง ใจสงบเบิกบานร่มเย็น ทรงบริสุทธิ์ ทรงพระบารมี ใจละลายอยู่ต่อพระองค์ พระองค์ทรงความชอบธรรมบริสุทธิ์และสัตย์จริงทรงพระคุณความรักยิ่งใหญ่เกินกว่าข้าเข้าใจ เกินกว่าคำอธิบาย สรรเสริญสาธุการ พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สุดบรรยายในพระคุณ ขอสองสาธุการ ผู้ทรงพระชนอยู่สมควรรับการสรรเสริญ พระพักตร์พระเจ้า งามเมื่อได้มอง ใจสงบเบิกบานร่มเย็น ทรงบริสุทธิ์ ทรงพระบารมี ใจละลายอยู่ต่อพระองค์ พระองค์ทรงความชอบธรรมบริสุทธิ์และสัตย์จริงทรงพระคุณความรักยิ่งใหญ่เกินกว่าข้าเข้าใจ เกินกว่าคำอธิบาย สรรเสริญสาธุการ พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สุดบรรยายในพระคุณ ขอสองสาธุการ ผู้ทรงพระชนอยู่สมควรรับการสรรเสริญ สรรเสริญสาธุการ พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สุดบรรยายในพระคุณ ขอสองสาธุการ ผู้ทรงพระชนอยู่สมควรรับการสรรเสริญสรรเสริญสาธุการ พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สุดบรรยายในพระคุณ ขอสองสาธุการ ผู้ทรงพระชนอยู่สมควรรับการสรรเสริญ ผู้ทรงพระชนอยู่สมควรรับการสรรเสริญ